สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับม่อนกับน้องเงินนะคะ ลาว ค่ำคืนนี้นะคะ ม่อนให้เป็น 9 กับ 1 นะคะเพื่อนๆ 9 กับ 1 ก็จะมี 92 97 90 13 15 14 20 84 และ 69 นะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ อันนี้คือเป็นแนวทางของลาวพัฒนาในค่ำคืนนี้นะคะ ถ้าผิดถูกยังไงนะคะ ม่อนก็ต้องขอโทษเพื่อนๆ และ FC ทุกๆ ท่านด้วยนะคะ สำหรับคนไหนนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ